สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อยู่กับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคยครับ ในวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสกลับมาอยู่กับ Honda Transalp ครับ หรือว่าตัว XL เจ็ดห้าศูนย์ นั่นเอง Adventure เครื่องยนต์ สอง สูบในช่วง Mid Size ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ โดยวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาส เอามันกลับมาขี่อีกครั้งครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าเราทดสอบเป็นทางแบบ on road เท่านั้นครับว่ามันจะขี่ดีไหมนะครับ เพราะว่าดูจากในเรื่องของงานดีไซน์ที่เป็นร่าง Adventure แล้วก็ให้ล้อซี่ลวดมาขนาดใหญ่เนี่ยครับ มันน่าจะเหมาะกับการขี่แบบทางลุยด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาลองรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมดูกันครับว่าการขี่จะเป็นอย่างไร โดยก่อนที่จะรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพาย้อนกลับไปดูรายละเอียด preview detail ตัวรถกันก่อนเลยครับ และเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียด detail ตัว Transalp หรือชื่อย่อว่า XL เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เราพามาดูรายละเอียดเบื้องต้นกันก่อนเลย ก็อย่างที่บอกนะว่า มันก็แอบดูคล้ายกับการ ยกช่วงหน้าครับมาจากตัว ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของตัวไฟเนี่ยก็จะเหมือนกับ ห้าร้อย เอฟ ห้าร้อย เอ็กซ์ รวมไปถึง ซี บี เจ็ดห้าศูนย์ Hornet นั่นแหละครับ แต่ว่า detail ในส่วนของด้านข้าง fairing ตรงนี้จะมีความแตกต่างกันไป แล้วก็อย่างคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสีขาวที่จะมากับ ล้อซี่ลวดสีทอง ซึ่งรุ่นนี้มันจะมีความแตกต่างในเรื่องของราคาครับ เพิ่มเติมขึ้นมาจาก ตัวสีดำนะ สีดำอ่ะมันก็จะดูเป็นดำล้วนทั้งล้อทั้งแบบตัว body อะไรต่างๆครับ คันนี้ทำให้มีราคาแพงขึ้นมาอีกประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ จะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะ แพงขึ้นมา เพราะว่าตัวสีดำที่ถือเป็นราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ทั้งในส่วนของ เบรนที่บอกไปคือช่วง fairing ปีกข้างครับ แล้วก็ตัว windshield เนี่ยมันก็จะดูแบบ เรียกว่า มินิมอลหน่อยนะ คือมันไม่ได้ยกขึ้นมาสูงมาก แล้วก็ตัว shield อ่ะมันไม่สามารถปรับในส่วนของความสูงต่ำอะไรได้ อ่ะ จุดต่อมาครับเรนทางด้านท้ายเนี่ยก็จะให้ในส่วนของตัว rack มือจับกันตกมาด้วย และแน่นอนอีกจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์แตกต่างจาก ห้าร้อย ก็คือตัวชุดไฟท้ายของเขานะครับ ไฟท้ายเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็นแบบทรงเหลี่ยมๆ ซึ่งจะแตกต่างจากตัว ห้าร้อย ซีรีส์ที่จะเป็นไฟแบบแหลมออกมา นอกจากนั้นเรื่องของตัวสเปค detail ตัวระบบเบรกครับ ก็จะคล้ายๆกันกับตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ เมื่อเปรียบเทียบกับ ห้าร้อย เอฟ นะครับ คือตัว Transalp เมื่อเทียบกับ Hornet ก็จะเป็นเช่นเดียวกัน คือเรื่องของสเปคเบรกเนี่ยเขาจะลดลงมาหน่อยครับ ก็คือตัวปั๊มด้านหน้าเนี่ยเขาจะให้เป็นลูกสูบคู่จากนิชชิน ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นรถในสไตล์ร่าง Adventure เนี่ยเขามองว่าแบบระบบเบรกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต้องใช้พละกำลังมากขนาดนั้นนะครับ เวลาขี่ลุยทางฝุ่นไม่ได้ซิ่งมากเนี่ยก็เลยอาจจะลดสเปคลง เพื่อไปในทิศทางเดียวกับตัว ห้าร้อย เอ็กซ์ นั่นเองอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวเบรกหลังนะครับ เบรกหลังเนี่ยก็จะเป็นนิชชินลูกสูบเดี่ยวเหมือนกัน ในรุ่นร่าง Adventure เนี่ยครับ คือจะสามารถปิดตัวระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหลังได้นะ ถือว่าเป็นออปชันในสไตล์ของรถประเภทนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ และตัวชุดล้ออลลอยอ่ะก็จะให้มาเป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วทางด้านหน้า ร่วมกับขอบ สิบแปด นิ้วทางด้านหลัง แล้วก็ซีรีส์ยางของเขาจะให้มาเป็นยางแบบ dual purpose ซึ่งจะแตกต่างจากตัว ซี บี ที่จะให้เป็นยางพวก on road สาย street มากกว่า ขณะที่ตัวระบบกันสะเทือนครับ กันสะเทือนเนี่ยก็จะเป็นแบบโช้คอัพ upside down จากโชว่านะครับผม แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีเรื่องของระยะยุบ stroke เนี่ยที่เพิ่มเติมออกมามากยิ่งขึ้น ส่วนด้านหลังครับก็เป็นโช้คเดี่ยวที่จะวางอยู่บนตัวกระเดื่อง Pro-Link เช่นเดียวกัน โอเค แล้วก็จุดต่อมาอื่นๆ เดี๋ยวผมพูดถึงตัวชุดมาตรวัดกันอีกนิดนึงครับ ในส่วนของจอมาตรวัดเนี่ยก็จะให้มาเหมือนกันนะ ก็คือเป็นจอสี ที เอฟ ที ห้า นิ้ว แล้วก็จะมีการปรับเซตตัว Riding Mode ได้เช่นเดียวกันอ่าที่ในส่วนของประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายครับผม แต่ว่าเขาจะมีเพิ่มเติมมาเป็น ห้า โหมดนะอ่านี่เดี๋ยวดูไปพร้อมกันครับ โหมดนี้คือโหมดที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Gravel ไว้สำหรับขี่แบบทาง Off Road นั่นเองครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ เอ บี เอส เห็นไหมฮะ มันก็จะมีแบบปิดได้นะครับผม แล้วก็การ setting เนี่ยจะเป็นแบบ Road อืมแล้วก็นอกนั้นครับก็ยังเหมือนเดิมก็คือมี Standard Rain แล้วก็ User Sport ปรับเซตในเรื่องของตัว Power Mode Engine Brake แล้วก็ตัว Traction Control ที่มันจะแตกต่างกัน ตามที่บอกครับว่าในรุ่น Adventure เนี่ยหลักๆ จุดที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนของการที่ปรับได้คือตัว เอ บี เอส ที่จะสามารถปิดได้ทางล้อหลังนะครับ แล้วก็จะสามารถเซตระบบ เอ บี เอส ได้ หนึ่ง สอง ส่วนตัวขุมกำลังหัวใจของเขาแน่นอนครับก็เหมือนกับตัว Hornet เลย คือเป็นเครื่องยนต์ Parallel Twin นะครับ และก็จะเป็นรูปแบบ Single Overhead Camshaft ที่จะใช้เพลาข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เหมือนกันกับร่างคู่แฝดของเขา ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ ห้าสิบ ก็ต้องบอกตามตรงว่าเดี๋ยวนี้ครับ เพื่อนๆคู่แข่งเขาก็จะใช้เป็นสไตล์เครื่องยนต์ character แบบนี้หมดแล้วนะฮะ ที่จะให้ความดิบดุดัน ในรูปแบบที่ใกล้เคียงกับ V-Twin แล้วก็พละกำลังแรงม้าครับจะอยู่ที่ เก้าสิบ แรงม้า แล้วก็torque แรงบิดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร เอาละครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มพูดรายละเอียดกันที่ท่านั่งของ Transalp XL เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้กันก่อนเลย เริ่มที่ความสูงเบาะของเขาครับ แน่นอนเป็นรถร่าง Adventure นะ แล้วก็สวมล้อด้านหน้าเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ด้านหลัง สิบแปด นิ้ว ดังนั้นเรื่องความสูงเบาะมันต้องสูงอยู่แล้วครับ ความสูงเบาะของเขาครับถึงพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยสูงอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ แล้วก็สวมรองเท้าผ้าใบจะเห็นได้ว่า ต้องมีการ เขย่ง ปลายเท้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าส้นเท้าลอยอยู่นิดหนึ่งไม่มากนัก เพราะว่ารถในร่าง Adventure พวกนี้ครับ คือถึงแม้ช่วงโช้คอะไรพวกเนี้ยมันจะสูง แต่ว่ามันก็จะมีระยะยุบที่พอสมควรทำให้ ผมสามารถนั่งแล้วก็ตัวโช้คเนี่ยครับยุบลงไปได้ประมาณหนึ่งก็เลยนี่ครับจะเห็นได้ว่าส้นเท้าลอยอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ จุดนี้แล้วก็จุดต่อมาเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวของเขานะครับ อยู่ที่ สองร้อยแปด กิโลกรัม ก็ต้องถือว่าไม่ได้ดูหนักมากนักนะครับ กับการที่เขาเป็นรถ Adventure ในคลาสของ Mid Size เช่นนี้ โดยรวมแล้วผมมองว่าถ้าเราขี่ไปเนี่ยมันถือว่าขี่พลิกรถอะไรได้ค่อนข้างคล่องตัวพอสมควรเลยนะครับ จากการที่เขาใช้ล้อด้านหน้ามีไซส์ที่ใหญ่กว่าด้านหลัง แต่ถ้าเกิดเราเข็นรถอะไรพวกเนี้ยก็ต้องยอมรับตามตรงครับ มันดูหนักมากประมาณหนึ่ง แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ ในเรื่องของท่านั่งอะไรอื่นๆเนี่ย ตำแหน่งพักเท้าของเขานะครับ ก็วางลงตรงๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเนี่ยอ่ะถ้านั่งขี่ให้ดูนะ ก็คือ นี่ครับ วางเท้าลงไปได้ตรงๆนะครับ คือเข่าเนี่ยมันจะไม่ได้งอเยอะมาก เหมือนอย่างร่างสปอร์ต naked ของเขาอย่าง Hornet นะครับทำให้ผมมองว่าถ้าขี่ทางยาวๆเลยพวกเนี้ยน่าจะไม่ได้เมื่อยขามากนักครับจุดนี้ แล้วก็ถังน้ำมันเนี่ยที่ถือว่าถังน้ำมันดูมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วก็ป้านออกเนี่ย แต่ในช่วงจังหวะ ที่เราใช้เข่าหนีบ grip tank ครับ ผมยังมองว่ามันก็หนีบได้ดีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้กระชับกับช่วงเข่ามาก คือแนะนำว่าอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครสะดวกอาจจะไปติดพวก knee pad อะไรพวกนี้ครับ grip tank พวกนี้มันก็น่าจะหนีบได้กระชับกว่านะครับ แล้วก็ไม่ ปวดช่วงเข่าอะไรมากนัก ต่อมาขึ้นมาที่ตำแหน่ง แฮนด์ทางด้านบนนะครับแฮนด์ของเขาที่ให้เนี่ยก็จะเป็นแฮนด์แบบ fat bar ทรงเตี้ยนะครับแล้วก็ กว้างยาวออกมาประมาณนึงเลยและองศาเนี่ยก็จะ งุ้มเข้ามาทางลำตัวผู้ขี่อยู่นิดหน่อยครับจุดนี้เนี่ยทำให้เรานั่งหลังตรงขี่ได้แบบสบายๆเลยแล้วก็เรื่องของการแบบหักเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับก็จะทำได้สะดวกดีประมาณหนึ่งแต่ถ้าเกิดยืนขี่นะเดี๋ยวอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมลองให้ดู คือยืนขี่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า มันอาจจะไม่ได้เป็นแฮนด์ที่แบบยกสูงมากเหมือนกับรถ adventure จ๋าๆที่แบบออกแบบมาพร้อมลุยจริงจังบางรุ่นนะครับคือตรงเนี้ยผมเลยมองว่าเราอาจจะต้องมีการ ก้มตัวไปทางด้านหน้าสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดเรายืนขี่อะไรพวกเนี้ยเพื่อจะได้ control ภาพรวมได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าถึงแม้ตัวช่วงแผงคอตรงเนี้ยครับตุ๊กตาแฮนด์เนี่ยมันจะขึ้นมาสูงเลยแต่ผมมองว่าตัวตำแหน่งของ การออกแบบของตัวแฮนด์ fat bar เนี่ยมันยังเป็นทรงเตี้ยอยู่ก็คือยังไม่ได้ยกสูงมากนักอาจจะเรียกได้ว่า ออกแบบมาเพื่อเหมาะกับนี่ครับการนั่งขี่ได้ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าสังเกตเห็นตรงนี้ครับการนั่งขี่เนี่ยผมมองว่าช่วงข้อศอกผมอะครับมันจะขนานพื้นพอดีเลยคือไม่ได้แบบ ไหลตกหรือแบบต้องยกขึ้นมามากนักนะครับคือออกแบบมาพอดีสำหรับการนั่งขี่ทัวริงยาวๆเป็นประมาณนี้
ด้านของ feeling การขับขี่จริงมาเริ่มกันที่ขุมกำลังสองสูบบล็อกนี้กันเลย อย่างที่บอกไปครับว่าเอกลักษณ์ของ midsize สองสูบยุคนี้ก็คือเรื่องของการที่ใช้เพลาข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา ตรงนี้ครับทำให้ character ของมันเนี่ยดูดิบแล้วก็ดุดันเหมือนกับเครื่องยนต์ V-Twin เลย แต่แน่นอนครับขนาดเครื่องเนี่ยมันก็จะ compact กว่า แล้วก็ช่วยลดในเรื่องของปัญหาสูบหลังร้อนลงไปได้และพละกำลังสูงสุดของมันครับระดับ เก้าสิบ เอช พี แรงบิด เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร มีระบบ slipper clutch มาให้แต่น่าเสียดายตรงที่ว่าเขาไม่ให้ในส่วนของตัว Quick Shifter มา ซึ่งจุดนี้ครับลูกค้าจะต้องซื้อเป็นออปชั่นเสริม ส่วนตัวแล้วผมเข้าใจได้เพราะว่าทางค่ายปีกนกเนี่ยพยายามทำราคาให้น่าสนใจมากที่สุด แต่สำหรับตัวผมเองผมมองว่าแม้มันจะเป็นรถสายลุยครับ หลายคนเขาอาจจะบอกว่าไม่มีความจำเป็นในเรื่องของ Quick Shifter แต่ส่วนตัวแล้วรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ High Performance ซึ่งสเปคเนี่ยสำหรับผมควรให้มาแบบติดรถเลยครับ มันจะทำให้เราสามารถขี่เค้นสมรรถนะแล้วก็การต่อเกียร์เนี่ยเป็นไปอย่างไหลลื่นแล้วก็ต่อเนื่องได้ดีสำหรับ Feeling การขับขี่ ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราขี่ในโหมดปกติทั่วไปนะครับ อย่างโหมด Standard หรือขี่แบบพวกโหมด Rain เหมาะกับผู้ที่ยังไม่คุ้นชินรถ torque หนักๆ พวกนี้ครับ ผมรู้สึกว่ามันสามารถคุม control คันเร่งได้ไม่ยากเย็น แต่ถ้าเกิดเราปรับมาใช้ Sport Mode แล้วก็เผลอกระแทกคันเร่งออกตัวแรงๆเนี่ยครับ ต้องบอกเลยว่าเอาเรื่องจริงๆ มือใหม่นี่ผมไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยนะ เพราะว่าขนาดในบางจังหวะที่ผมพยายามจะเร่งแซงครับ เค้นสมรรถนะในช่วงรอบเครื่องยนต์ที่ไม่สูงมากครับ อาจจะประมาณสัก สี่พัน รอบเนี่ย ผมกระแทกออกไปเนี่ย บางทีก็แอบรู้สึกถึง grip หน้ามันหายๆไปอยู่เหมือนกัน จะต้องจับแฮนด์ให้มันมั่นคงด้วย ใครที่ไม่คุ้นชินรถ torque หนักๆ เช่นนี้ครับ ผมไม่แนะนำให้ปิดระบบ traction control อย่างน้อยก็เปิดไว้สักเบอร์หนึ่งครับ ก็กำลังดี อัตราเร่งโดยภาพรวมแล้วผมถือว่าโหดเอาเรื่องเลยสำหรับรถคันนี้ Transalp XL เจ็ดห้าศูนย์ ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีโอกาสลอง test Top Speed ดูนะครับ แต่ว่าจากที่ได้ลองขี่ก็มีจังหวะให้ผมกระแทกคันเร่งไปจนถึงความเร็วระดับแตะ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ครับผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะถูกล็อกเอาไว้นะ เพราะว่าตัวเลขอ่ะมันไม่ไต่ขึ้นแล้ว แล้วก็ตกลงมาช่วง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อาจจะดูน่าเสียดายกันสักนิดนึงครับ เพราะเมื่อเทียบกับ top speed ของตัว Hornet เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไหลไปได้มากกว่านี้อยู่อีกพอสมควรเลย feeling ช่วงล่างครับ แม้ว่ามันจะปรับระดับอะไรไม่ได้มากนักนะ แต่ว่าเรื่องของช่วงยุบที่ให้มามากพอสมควร ตรงนี้ผมยังรู้สึกว่ามันทำงานได้ดีแล้วก็ซับแรงได้ดีมากๆ ขี่ผ่านพวก bumping คอสะพานลูกระนาดอะไรต่างๆครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กระแทก แต่ก็ยังมีความ firm อยู่ไม่มีอาการย้วยออกมาให้เห็นสำหรับผมเองแล้วที่เน้นขี่ทางดำครับ แล้วก็ไม่ใช่สายที่เป็นทางออฟโรดโดยตรง ก็ยังรู้สึกว่ามันทำหน้าที่ได้ดี นอกจากนั้นน้ำหนักตัวที่ถือว่าค่อนข้างเบาเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ก็ทำให้ภาพรวมการพลิก control รถเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้กันเลย แล้วก็ตัวระบบเบรกครับ ที่แม้ว่าจานดิสหน้าให้มาเป็นจานดิสคู่ แต่ว่าปั๊มเนี่ยก็ยังเป็นปั๊มคาลิปเปอร์สอง pot อยู่ สเปคนี้มันก็พอๆกับคู่แข่งใน segment เดียวกันครับ เพราะว่าเป็นรถ adventure ก็คงมองว่าไม่ได้ใช้เบรกหนักมาก แต่จากการที่ผมขี่ผมเน้นหวดบนทางดำครับ แล้วก็ทำความเร็วสูงประมาณนึงเนี่ย ก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีพละกำลังในการหยุดเบรกชะลอความเร็วเนี่ยยังไม่หนึบแน่นเท่าที่ควร ยังต้องมีจังหวะ shift เกียร์ลดเกียร์ลงมาช่วยทำ Engine Brake อยู่บ้าง นอกจากนั้นเป็นรถสายลุยครับ เขามีโหมด Gravel ที่จะสามารถปิดในส่วนของตัวระบบ เอ บี เอส ที่ล้อหลังได้ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคนที่ขี่ใช้งานทั่วๆไป ผมมองว่าพละกำลังเบรกก็เพียงพอกับตัวรถแล้วก็กำลังเครื่องยนต์ที่มีแล้ว แต่ถ้าใครเป็นสายตึงมือหวดหนักๆ ก็อาจจะต้องอัปเกรดในเรื่องของคาลิปเปอร์เบรกกันเพิ่มเติม สรุปแล้วครับ Honda Transalp XL เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ยถือได้ว่าเป็นรถ Adventure Mid-Size เครื่องยนต์ สอง สูบนะครับ จากค่ายญี่ปุ่นที่ต้องเรียกได้ว่านำเข้ามาจากญี่ปุ่นทั้งคันเลย แล้วเขาทำราคาออกมาได้ดีน่าสนใจมากที่สุดเลยเมื่อเทียบกับเพื่อนๆคู่แข่งจากฝั่งญี่ปุ่นด้วยกันครับ เรื่องราคานี่ถือว่ายืนหนึ่งเลยทำได้ดีจริงๆ ส่วนเรื่องของออปชันเนี่ยก็ต้องถือว่าให้มาดีพอสมควรเลยนะครับ อาจจะมีสเปคบางอย่างที่อาจจะดูน้อยกว่าคู่แข่งสักหน่อยนะครับ อย่างในเรื่องของตัวขุมกำลังบล็อกเครื่องยนต์อะไรเงี้ยครับที่ยังเป็นแบบ Single Overhead Cam อยู่ แต่อย่างไรก็ดีครับ character ของมันอันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันถือว่าแรงเอาเรื่องนะครับ ไม่แพ้รถคันอื่นๆเลย แล้วก็ให้ feeling ที่ ดุดิบมากครับ ลืมสไตล์ character ของเครื่องยนต์ Honda ที่คุณอาจจะมองว่าขึ้นแบบนิ่มๆเนิบๆไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ลูกนี้ครับ ถือว่ามีความแรงมากพอสมควร ในส่วนของราคาค่าตัว Honda Transalp เจ็ดห้าศูนย์ ครับ เริ่มต้นก็คือสีดำนี้เลยนะครับ มีราคาค่าตัวอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท และถ้าเกิดใครอยากได้สีขาวที่จะมากับล้อซี่ลวดสีทอง เพิ่มเงินอีก ห้าพัน บาทครับ ขยับขึ้นมาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ถ้าเกิดทุกคนสนใจแล้วแล้วก็ไปรับชมตัวจริง แล้วก็ติดต่อจับจองได้ที่ Honda Big Wing ทั่วประเทศ และก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยผมจะพาไปรีวิวคู่แฝดของมันในร่าง Naked ก็คือตัว Hornet เจ็ดห้าศูนย์ ครับ กับการทดสอบสมรรถนะบนทาง On Road กันต่อ แล้วก็ในคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ MotoRival เราทุกช่องทางออนไลน์กันให้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ